ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวดูนะ อืมแล้วมันก็ดับเองอะ เป็นไรวะ อืมแล้วมันก็ติดเอง แรมครับจริงเหรอ เป็นที่แรมเหรอ เป่าฝุ่นครับจริงไหมครับ แรมต้องเป่าฝุ่นโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผม ถอดปลั๊กก่อนผมผมเมื่อกี้ผมผมเอายางลบถอดมาลบแล้วจริงอ่ะ ลักกี้อยู่ไหนอยู่ข้างล่างเอายางลบขัดเอาขัดแรมใช่ไหมไม่รู้ว่าบอร์ดเดิมอ่ะมันจำกัดวันก่อนอ่ะผมรู้แล้วแหละผมสงสัยผมต้องถอดแรมออกอันนึง เพราะว่ารู้สึกว่าแรมเดิมมันจำกัดมาแค่อันนึงมั้งแล้วผมไปใส่สองไง มันเป็นคอ ไอ ห้า ผมที่ผมไปจัดมาแล้วเขาบอกอยู่ว่า มันก็เพิ่มแรมได้นั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะ เอาไดเป่าผมดู ลองไปดูที่ร้านก่อน ผมก็อยากจะไปร้านนั่นแหละแต่ว่า ร้านมันปิดแล้วป่ะเนี้ยผมจะต้องอัดเสียงให้พี่นีวันนี้ ผมฉุกเฉินมาก นอนดึกจังครับพี่ฟุ๊กใช่ครับทำงานกันต่อครับกลางวันซ้อมดนตรีกลางคืนก็ ทำงานครับก็อยาก ใส่แรมอันเดียวพอก่อนเพราะวันก่อนแรมสองอันไม่ได้เพิ่มอะไร ยกคอมแบ็กมาก่อนครับ ยกมาไม่ได้ครับเพราะมันเป็นโปรแกรมมันอยู่ในในคอมผมความจำอะไรเงี้ย ยางลบอยู่ไหนวะ
เอาอะไรส่งให้แม่ แต่ว่าแม่รู้จัก
อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมลบลบยางลบแล้วผมตั้งไว้ไหนวะ เอายางลบ อ๋ออ๋อ
อยู่ที่ไทย ที่จะพออยู่ที่ไทยชอบใช่ไหม
ว่าไหวว่าเออตั้งแล้วตั้งนะ
ไม่
ให้ยางลบอยู่
คือเล่นเร็ว เอาไทยที่ชอบเรา
เออยางลบอยู่ ไอคอน หัวมัน เป็นมาเลย
จับไหม
ไม่ไม่จับ
ชอบนะ ยิ่งเพลงไหนยิ่งแบบ
ต้องไอ้
ทำให้เพลงตามอารมณ์มัน
ต้องมาข้างในเลย
ได้ไหม
ชอบก็ฟังไม่ชอบก็ทำไมห้องน้ำห้องน้ำมีค่ะแม่เดี๋ยวมัน
ข้างในเลย
ของคาถามันติด
ดีวะ
อ้าวแล้วอันเนี้ย
ไม่ใส่แซนเดียวพอ อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ เออหน้าที่ไม่มี ยังลบอยู่ข้างๆครับเจอแล้วพี่ อันนี้เดี๋ยวห่อใส่ถุงเก็บไว้ มันวันก่อนน้องก็ใส่อันเดียวน้องเพิ่งซื้อมาใส่เพิ่มเป็นเรื่องระบบเพราะว่ากลัวเล่นเกมกระตุก ก็ยังก็มันก็ยังเป็นอ่ะ มันก็ยังเป็นครับทุกคน ก็ยังเป็นอ่ะ ไม่ได้เรียนคอมมา ไม่หายใจ ใส่โบลิ่มแล้ว
ไม่เอานะ แจนอยู่
หน้าที่ไม่ดับแล้ว น่าจะไม่ดับแล้วแหละ น่าจะไม่ดับแล้วทุกคน น่าจะนะ ไปเอาไปเป่าครับตอนนั้นผมก็เป็นได้ได้ครับไม่ฝุ่นมันเยอะด้วยแหละที่บ้านผมเห็นแล้วแต่ผมล้างไปทิ้งแล้วมันก็ยังเป็นอยู่ เดินทางวันไหนครับพรุ่งนี้ครับ ผมยังไม่เสร็จเลยผมต้อง น่าจะต้องเปลี่ยนบอร์ด แล้วร้านทำไม่ดีนะผมบอกเลยผมจะบอกไว้ให้แอดไว้เนี่ย ผมจะพูดอะไรเลยเพราะว่าวันก่อนผมไปซื้อคอมมาใช่ไหมไปต่อสายผมผิดไปต่อสายการ์ดจอผมผิดนั้นถ้าคอมผมเป็นอะไรไปอ่ะคอมราคาตั้งสามสี่หมื่นต่อให้ลูกค้าผิดอ่ะ ผมโมโหตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วซื้อคอมมาติดดับๆตั้งแต่แรกอ่ะจริงๆร้านต้องรับผิดชอบนะผมบอกให้ คอมเป็นตั้งแต่วันแรกที่เดี๋ยวที่ผมอยู่ในค่ายแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้ ต่อการ์ดจอให้ผมผิดอ่ะแล้วก็มันติดติดดับดับ ดีการ์ดจอไม่เสีย
ให้กับตัวเอง
ผมเซฟดีผมเซฟโปรเจกต์ไว้แล้ว ก็มันปอดพี่นี่ ก็มันปอด
รองเรือ เสียใจให้กับตัวเอง
ก็มันปอด
ก็มันปอด
อะไรมันเลยนั่นแหละอะไร เสียงเสียงผีเขาได้ไหมข้างใน
เหรอ
เขาดนตรีได้ไหมลองลองอ่ะ
รูปเดียวรูปเดียว
อะ
รูปเดียว
น่าจะไม่ดับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปทำใครอยู่ทุ่งสงมั้งครับ ก็ข้อเส้นคนที่อยู่ทุ่งส่งดีครับมีใครอยู่ทุ่งส่งไหม
หนึ่ง
มีถุงส่งไหมครับซึ่งมีคนอยู่ถุงส่งอะไรซึ่งหลุดจากการซ่อมคอมไหมเพราะผมอยู่ถุงส่งไง
สอง
ผมอยู่ถุงส่ง
เต้
คนอีสานคือไก่ตุ๋น
ผีจ้าจริงปีติ๊กผีตุ๊กติ๊กลานลานตรงนี้ซ่อมคอมมั่งผีดีๆผมมีการของเขาเอ็ดไว้แล้วผมมันเป็นมันเนี่ย
ปอด
พีพี
ก็มันปอด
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 นางเรียนทุ่งสงผมครับ
ก็มันปอด
เอาไปซ้อมร้านที่ท่าแพเลยน้องซ้อมดีได้ได้ครับ
เสียใจให้กับตัวเอง ก็มันปอด
มัน
ฮะ นี่ในวงเล็บ
เรามาดูพี่เนยเสียงครับ สุดยอดครับ
อ้าวแกะไม่เจอแล้วอ่ะคุณเบียร์แกะหน่อย หาสายยัง
สวัสดี สองพัน คนครับ อยู่ติดกับร้านยาเลยใช่ไหมได้ได้ได้ครับร้านที่พี่ซินบอกแต่เดียวเลย
เออที่ที่บอกอยู่ที่กับร้านยาวันนี้ที่นี่
เข้าว่าซ่อมดีบอกว่า
เออ
พวกอีกาเอาข้าวไอ้นั้นซ่อมไม่ค่อยดีซ้อมนึกมันบอกไม่มีอะไรหรอไม่มีอะไรบาอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอะไร
เสียใจให้กับตัวเอง ก็มันปอด
อ่าอะไรมันดีเอาเลยไหม จะได้เขาดูกัน ให้เขายินดัง
น่ะ
เสียใจให้กับตัวเองก็มันปอด
เบียร์ด้วยเหรอ
เสียใจให้กับตัวเองก็มันปอด
มัน
หายใจไกลเธอแค่เพียง
บอกไปเลย
บอก เอาไหม อันนี้อันละเพียง
บอกไปเลยขอซอกแล้วบอกไปเลย
เอาไหม หายใจไกลเธอแค่เพียงสอง ใจไกลเธอแค่เพียง
บอกไปเลย
บอกไปเลย
มา
หายใจไกลเธอแค่เพียง
บอกไปเลย
พอซองปุ๊บบอกไปเลยใช่ไหม
ก่อนซอกสักทีบอกไปเลย
อ๋อ หายใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย
บอกไปเลยมัน
ไม่ได้
ไม่แล้ว
มันมันต้อง ใจไกลเธอแค่เพียง
เพียงเพียง
บอกไปเลย
เอาไหมพอเพียง ใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย
บอกไปเลยมันประมาณนั้นเอง
อ่าได้ได้
ใจไกลเธอแค่เพียงสอง ใจไกลเธอแค่เพียงสอง
ถ้าคิดหลุดไหมดูไหม
กับตัวเอง
ก็
ปอดหายใจไกลเธอแค่ บอกไปเลย
อยาก เร็วเร็วเร็วไปอีกนะ
กับตัวเอง หายใจไกลเธอแค่ บอกไปเลย
อยากเร็วไปอีก
เพียงก่อน
กับตัวเอง หายใจไกลเธอแค่เพียงสองไปเลย
บอกไปเลยมัน
หัว
ได้ไหม
ได้ได้ได้โอเค
ก็เสียงนี้กับก็เสียงนี้อาจจะอย่างนี้
ชอบ
โอเคครับหนึ่งสองสามสักครู่ครับ พอนะ
เองก็มันปอด
ปอ
เองก็มันปอด
ปอดสั้นไปอีกปี
ก็
มันปอดทยาวไปไหน
ก็ ก็ก็
เองก็มันปอด
ก็มานั้นได้แหละ เสียงเสียงใครซุปยาซุปไฟฟ้าครับ
เสียงขนมพี่ชิน
เดี๋ยวพี่ดินขอเสียงแป๊บนึง
ไม่เสียงอะไรเฟกเรา
โอเคเอา
มันปอดหายใจไกลเธอแค่เพียงสอง หัวใจสั่ง auto lock ไม่ กับตัวเองก็มันปอดหายใจไกลเธอแค่เพียง
ได้
เพียงบอกไปเลย
กับตัวเองก็มันปอดหายใจไกล
เอาอีกดีไหมพี่อันนี้เก็บไปกันเดี๋ยวดีนะ อันนี้ก็เก็บไป เดี๋ยวใครเหลือครับ เหลือ สามสองหนึ่ง ว้าว สิ้น ได้ละเออ ไปดัง
ก็มันปอด ใจให้กับตัวเองก็มันปลอด
อันนี้ดีกว่านะ
อันนี้ได้เอออันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีว่า
หายใจไกลเธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
บอกไปเลย
โอเค
บอกไปเลยสองวันนะพี่
หายใจไกลเธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
เออ
ได้เลย
สุด
ใส่ไม่อัดเลยว่าเดี๋ยวได้เลย
เออ
อ่าหนึ่งสองสาม
หายใจไกล
บอกไปเลย
สักทีครับ
หายใจไกลเธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
หายใจไกลเธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
สักทีก็ได้พี่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไม่ทำให้
ออกมาแล้ว
ผมจะเอาจริงแล้วนะครับ
อ่าจริงแล้วครับทุกคน นี่ครับนี่ครับนี่ครับ หนึ่งสองสาม
บอกไปเลย
เพียงสอง
บอกไปเลย
แค่เพียงสอง
บอกไปเลย
ชาไปนิดหนึ่งพี่
มันเน้นเกินไป
ฮะ เอาอะไรเร็ว
มันชาไปนิดหนึ่งแล้วก็เน้นคำเกินไป
โอเค
ธรรมดา
ไปเลย
สามสองหนึ่ง
หายใจ
บอกไปเลย
ไปเลย
เธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
ได้อยู่เดี๋ยวอีกสักทีก็ได้
เธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
บอกไปเลยบอกไปเลย
หาย
บอกไปเลย บอกไปเลย
หัว
ไปเลยไม่ครับเดี๋ยวต้องไปกันที่จะได้เลย
ไกลเธอแค่เพียงสอง
บอกไปเลย
เอากลับมาบอกอย่างนี้บอก
เพียงบอกไปเลย
ไปเลยได้แล้วเอาแต่บอก
เธอแค่เพียง
เพียงบอกบอกไปเลยบอกบอกบอกไปเลยก็ได้ดีไหมเบอร์ลองไป
โอเค
สามสองหนึ่ง
บอกไปเลย
เอาแต่บอกก็ได้พี่
โอเค
เอาแต่บอกคำเดียวเดี๋ยวผมรวมให้ได้ เอาแต่บอก
บอกไปเลยไม่ได้
ทีปีนี้พูดก็ได้บอกบอกคำเดียว
ไม่ไม่บอกไปเลยก็ได้
บอกไปเลยใช่ไหม
ไม่บอกไปเลยไปต่อ บอกไปเลย
เสียใจให้กับตัวเองก็มันปอดหายใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย
ไม่ได้
ใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย
บล็อกได้ดิ
เพียงบอกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาว่าไปเลยมาเส้นนะ เฮ้ยกันเลยใส่กันได้ เขาว่าไปเลยก็อาจจะไหม เราฟังก่อน
เสียใจให้กับตัวเอง เสียใจให้กับตัวเองก็มันปอดหายใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย
ไม่สอนอ๋อลืมไว้นี่นี่หว่า อ๋อนี่เหตุผล ว่าใส่ดัง
ตัวเองก็มันปอดหายใจไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลยหัวใจ เธอแค่เพียงบอกไปเลย เพียงบอกไปเลย ไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย ไกลเธอแค่เพียงบอกไปเลย ไกลเธอแค่เพียง บอกไปเลย เพียงบอกไปเลย แค่เพียงสอง
ไม่ได้ เอาบอกไปเลยนะ สามสองหนึ่ง
บอก เอาไหม
บอกไปเลย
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 บอกขึ้นตรงแล้วไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตรงว่า
ไปทำอะไรนะ
เพียงบอกไปเลย
นี่เลยนี่สวยเข้ากันได้ดีเลย
ใจเลย เลยสวย
เดี๋ยวลองเลขก่อนเดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ ตรง รวมกัน
เพียงบอก
บอก บอก
ไกลเธอแค่
ด้วย
เยี่ยขอบคุณครับ
Happy birthday
โอ้ไม่แรงนี่แหละ
save แต่ save ไปไม่เปิด save ไป
เดี๋ยวเลย
save ไปมันอยู่โปรเจกต์เดิม
Very good
ดับอีกแล้วครับ
เรียบร้อย ดับอีกแล้ว
ดับดีนะ save ไว้ กด save ไว้ตลอดเลย ถ้าไม่
บอกไปเลย ว่าคอมปัง
ฟังจริงๆแม่หน่อยอยากให้พี่เนพักบ้างอย่าร้องเยอะ ของผมเหรอ สวัสดีครับผม เครื่องมันร้อนเปล่าฟุกมันมีเครื่องระมันมีที่ระบายความร้อนครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบผ่านให้เสร็จเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยเอาไปทิ้งไว้ร้าน